องนะคะ แซลมอนชิ้นโตโตดอง หอยแครงดองนะคะพี่น้องจ้ะนี่หอยแครงโอ้พี่น้องแนมเห็นหอยแครงเฮ็ดจังได๋เฮ้ยได้สิแนมเห็นทั้งเฮาเออเออพี่เออเออเออได้ก็บ่คักพี่น้องเอ้ยแมงวันก็มาย่านแต่บ่คักย่านแต่พี่น้องแนมบ่เห็นจ้ะมามาพี่น้อง ปูม้าก็มีปูม้ากับปูม้าดองเนาะค่ะเนาะไข่เยี่ยวม้านะคะ โอ้หอยนางรมนะคะ จ้ามีอุ้ยมีหลายอย่างจ้ามามามื้อนี้กินตระกูลยำโอ้ยบ่แม่นเออแม่นหลายยำยำทะเล ดองค่ะมื้อนี้กินของดองอู้ยพี่น้อง น้ำยำเพิ่นนี่จังสิ สวัสดีค่ะ พบกับแม่ดวงกินแซ่บอีกแล้วค่ะ วันนี้แม่ดวงมี อะไรนะยำโคตรแซ่บเวอร์นะคะ แม่ดวงไปทำงานมาเหนื่อยๆนะคะ ช่วงนี้ก็ช่วงประมาณบ่าย 2 โมงค่ะแม่ดวงก็ ร้อนมากนะคะ วันนี้ร้อนแม่ดวงก็เลยสั่งของของเขาก็มาถึงพอดีเลยนะคะ ของก็ได้มาถึงนะคะลังใหญ่มากนะคะ วันนี้แม่ดวงจะพามาแกะดูว่าเป็นยังไงนะคะ มาขยับดูกันเลยค่ะ แม่ดวงก็ ไป ทำความสะอาดมาเนาะ แม่ดวงย้ายร้านใหม่ค่ะทำความสะอาดย้ายร้านใหม่ทีนี้แม่ดวงก็เลยแบบ มารับพัสดุเนาะพัสดุโทรมาว่า มีของมาส่งครับโอเคมาส่งเราก็มาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ร้านโคตรแซ่บสาขายโสธรนะคะ ร้านนี้แม่ดวงได้สั่งมากินครั้งที่2แล้วนะคะ รอบนี้แม่ดวงสั่งมาหลักพันนิดๆนะคะ มาดูกันเลยค่ะ จ้ามาแกะกันเลยเนาะค่ะเนาะ แม่ดวงก็ เสร็จภารกิจงานพอดีเนาะค่ะเนาะ ก็เลยแบบมาแกะสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องจ๋า เห็นน้ำกันเนาะจ้ะเนาะ ว่าเป็นจังใด มีอีหยังแน่เนาะจ้ะเนาะ ลังใหญ่แห้งเด้อพี่น้องลังใหญ่ใหญ่จ้ะ บ่รู้ว่ามีหยังแน่เนาะค่ะเนาะ ป๊าดพี่น้องจ๋าพุ่นน่ะ ลังใหญ่แห้งเด้อพี่น้องซื้อในราคาหลักพันเนาะนิดๆเนาะค่ะเนาะมันขาตั้งกล้องคือเป็นจังซี่ มันขยับเนาะพี่น้องเนาะ เอ้าเบิ่งพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะเห็นบ่จ๊ะ อู้ยพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้องจะเบิ่งพุ่นน่ะจะเบิ่งจะเบิ่งเซ็ตใหญ่บ่พี่น้องจะเบิ่งพุ่นน่ะ เซ็ตใหญ่จะแนมเห็นบ่คะพุ่นน่ะ ป๊าดมีไข่หมึกอุ้ยพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะเอาไว้สักก่อนเนาะค่ะตั้งไว้ข้างนอกสักก่อน ปาดพี่น้องจะเบิ่งพุ่นน่ะพุ่นน่ะจะเบิ่งบ่เบิ่งโอ้ยแต่ เยอะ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  บอกเลยเด้อค่ะว่าร้านนี้เพิ่นบริการดีแฮงเด้อค่ะเด้อ บ่ต้อง พุ่นน่ะข้าวโพดเพิ่นก็ให้มาฝักบักใหญ่สองฝักเลยเด้อจ้า บ่ต้องย้านว่าเพิ่นสิบริการบ่ดีเด้อค่ะนี่น้ำดูเบิ่งดูพี่น้อง อันนี้เพิ่นแถมมาเด้อค่ะนี่เพิ่นแถมมา3ขวด เนาะค่ะเนาะอันนี้เพิ่นให้มาแน่ในเซตนี้เนาะค่ะเนาะเซตที่ซื้อมาเนาะค่ะ2ขวดเนาะค่ะเนาะมาพี่น้องมาเบิ่งกันบัดทีนี้นะ ดังๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบนะคะเนาะมื้อนี้แม่ดวงกินแซ่บพามากินยำโคตรแซ่บเวอร์ค่ะพี่น้องจ๋ามาค่ะมีไข่แดงเยี่ยวม้าเนาะค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้จัดเอาชุดทะเลก่อนจ้ะมื้อนี้กินชุดทะเลเนาะ พวกตระกูลไข่ไว้กินมื้อใหม่เนาะค่ะเนาะมื้อนี้กินตระกูลอันอย่างนี้
ปู
ของทะเลดองจ้ะ ไอแซลมอนดองนะคะแซลมอนชิ้นโตโตดอง หอยแครงดองนะคะพี่น้องจ้ะเฮ้ยหอยแครงโอ้พี่น้องแนมเห็นหอยแครงเฮ็ดจังได๋เฮ้ยได้สิแนมเห็นของเฮา พี่ ได้ก็บ่คักพี่น้องเอ้ยแมงวันก็มาย่านแต่บ่คักย่านแต่พี่น้องแนมบ่เห็นจ้ะมาพี่น้อง ปูม้าก็มีปูม้ากับปูม้าดองเนาะค่ะเนาะไข่เยี่ยวม้านะคะโอ้หอยนางรมนะคะ จ้ามีอุ้ยมีหลายอย่างจ้ามามื้อนี้กินตระกูลยำโอ้ยบ่แม่นแม่นหลายยำทะเล ดองค่ะมื้อนี้กินของดองอู้ยพี่น้อง น้ำยำเพิ่นนี่จังซี่ แซ่บ เอามาข่อยเฮาหยังเนาะ แมงวันพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมา กินน้ำกัน กับปูนี่หวานแห้ง
เผ็ดๆจะคำเลย
มา
เผ็ดๆส้มๆ
มื้อนี้ ทะเลดองจ้ะมื้อนี้ เป็นประเภททะเลดอง กินสองคน มื้อนี้ก็สีส้มๆเนี่ยเด้อพี่น้องไปเฮ็ดอันนั้นมาไปเก็บขยะมา หิวแห้ง งานนี้แม่ดวงบ่ต้องพักเด้อจ้ะ มื้อนี้แม่ดวงบ่ต้องพักจ้ะ ต้องทะเลจ้ะมื้อนี้
อิ่มเร็วว่ะ อิ่มเร็ว
อันนี้สายบัว อากาศร้อนๆ หยิบเอาเด้อหยิบเอาเด้อ
ส่วน
แซ่บ ยังบ่ได้กินหยังหอยนางรมบ่ หอยนางรมจ้า
ถึงแล้ว
เดี๋ยวตัว กุ้งดองค่ะ อันนี้คือกุ้งดองนะจ๊ะเนาะ หวานกรอบช่วย หอยนางรม แซ่บๆอันนี้คือไข่เยี่ยวม้าเนาะค่ะเนาะ อันนี้ไข่เยี่ยวม้า ถือกน้ำยำฉ่ำๆเลยจ้ะ กินบักม่วงก่อนพี่น้อง ให้มันตัดรส ปัดจ้ะ
แม่คือบ่มาวะ อืมส้มตำ ก็อยากกินส้มตำ
เดี๋ยว ผักก็งามๆด้วยพี่น้องวันนี้ ผักมันนี่เอามางาม
สั่งไม่จบ
ๆมองไปเอาน่ะแม่ค้าเก่า ผักนี่ร้านโคตรยำเพิ่นบ่ได้ให้มาเด้อจ้ะ แม่ดวงหาเอง ประเภทของทะเล แมงวันมันมักคักจ้ะ ของทะเลของดองของหยัง แมงวันนี่มักคัก เบิดบ่ละเฮาสองคน
อ่ะ อืม เราถึงว่า
เพิ่งว่าบ่ติ
อันนี้เลยว่ามีหยัง
มาจ้ายั่วๆเด้อพี่น้องเด้อ
มันสดได้น้ำบ่
ยกทะเลมาไว้ที่นี่เลยนะจ๊ะ แซ่บ ถึกปากจ้ะ ปูม้านี่ก็สดๆเด้อค่ะเด้อ เพิ่นบ่ได้ให้รีวิวเด้อจ้ะเด้อ คือปากแม่ดวงแม่ดวงก็เลยบอกต่อเด้อจ้ะเนาะ กุ้งนี่ก็กรอบเด้งดีค่ะเนาะ แม่ดวงขอแก้ตัวเด้อ ที่ว่าเป็นแถมน้ำยำ3 ขวดบ่แม่น มันเป็นน้ำปลาร้าปรุงรสเนาะค่ะเนาะแม่ดวงขอโทษอีหลีแม่ดวงบอกผิดเนาะ น้ำปลาร้าปรุงรสเนาะค่ะเนาะสำเร็จรูปเนาะค่ะเนาะ เป็นแถม จ้า ตอมกับมาพี่น้อง ที่แรกก็งามงามอยู่ดอก กินไปกินมาเอเล่เลยพี่น้องมานี่ จักยังเป็นยัง เสียบคือเขา แซลมอนดอง ยั่วๆค่ะ
อืม แบบ
แม่นบ่เนาะพี่น้อง ข่อยมัวแต่กินวาบวาบข่อยลืมเปิดไมค์บ่เนาะมื้อนั้นข่อยกินจนว่าอิ่มข่อยลืมเปิดไมค์ ข่อยซูนให้เจ้าของว่าซั่น ลมเย็นดีๆเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้แม่ดวงบอกแล้วแม่ดวงมาเน้นผัก แม่ดวงเดินกลับเด้อจ้ะ เน้นตอนอย่างเดียวมื้อ เน้นของแซ่บอย่างเดียว ผู้ลางคนกินบ่ปากบ่เว้า จักแซ่บบ่แซ่บกินอย่างเดียว <laughs>
คิดว่าอย่างนั้น มันแสบเลยจนเอาเวลาบอก
ไปละไปเปิดประตู
ตื่นถึงตัว
ไป
ยูเปิดหน่อย
ไม่ได้เปิดประตู เดี๋ยว
อ่ะ
ตื่นแล้วบ่ ตาเอ๋
ใครใครใคร
ตาเอ๋
ใครใครใคร
มาเกะมา มากินลูก
เจ็ด
มา
มาเพิ่มประหยัดเจ็ด เอ๊ะ น้ำหอม
เพิ่นอาย เพิ่นเขาก็ตื่น เนาะ
เอาไปแล้ว แยกเข้าไปแล้ว
พ่อน้องเข้าไป
ขันยางน้ำมันแล้ว ขันยางน้ำมัน คือว่า เผ็ดอีกหน่อยเนาะ เอาไม่มีใคร
โอ้แซ่บพี่น้องเลยแห้ง ไข่เยี่ยวม้า ชิ้นโตๆค่ะ
อืม ใช้นี่กัน
ไข่แดง
นี่ไข่แดงจิ้มเลย
แมงวันไหม
อืม หนึบหนึบ หนึบหนึบเดียว
ไข่แดงมันก็จะหนึบหนึบเคี้ยวหนึบหนับ
ที่หลังเราจะเข้มบ่เข้ม ที่หลังเราไม่เข้มมันไม่เข้ม
บ่เข้ม
แล้วก็เป็นแบบไข่เข้มอ่ะ
จะมันๆหนึบๆหนับๆ กินขมักเขม้นเลยจ้ะ มันแซ่บ แมงวันก็แซ่บนำ
นัวดาดลิ้นไหม นัวดาดลิ้นดิ คือสิลึกเลย
แซลมอนแซลมอนดองไปกินจะข้ามไป
มาเข้ามา
เอาถ้าบ้านไหนกินเจ้าให้
คันได้สมๆเป๊ะๆจังหน่อยก็สิดีเนาะ แซลมอน
โอ้ยพี่น้อง น้ำปลาร้าย่อยโซะๆเลยจ้ะ
อืมไข่แดงติดเขียวไป
แซ่บแต่ว่า <laughs> เมื่อนี่ เอาผักมาโชว์พี่น้องซื่อๆแล้วจ้ะ มาลวกเนียนกับเนียมตอนอย่างเดียวจ้ะมื้อนี้ แซ่บค่ะ ซื้อมาเป็นเซตเด้อค่ะเด้อ ซื้อมาเป็นเซตค่ะ ไปเลยค่ะ ผู้ใดอยากกิน ผู้ใดอยากแซ่บเนาะค่ะเนาะไปร้าน ยำโคตรแซ่บยโสธรเลยเด้อจ้ะเด้อ เพิ่นส่งทั่วไทยแล้วค่ะเนาะ เพิ่นก็อาจแบบดีเลยค่ะส่งแบบ แช่เย็นค่ะ
มันเป็นแข็งมาเลยบ่ มันแข็งเป็นบางอันบ่
มื้อที่3แม่ดวงได้กินเลยค่ะ นะคะ สั่งวันอาทิตย์นะคะถึงวันส่งของวันจันทร์ถึงวันอังคารเอ้ยวันพุธจ้ะ ที่ว่า3วันถึงแม่ดวงนี่คือแม่ดวงอยู่จังหวัดราชบุรีนะคะ ส่งมาจากจังหวัดยโสธร ถ้าอยู่บริเวณแถวๆใกล้ๆยโสธรก็ไม่ถึง3วันค่ะ อันนี้พูดถึงว่านะคะ การส่งก็อยู่ปลายทางด้วยค่ะใกล้ๆนะคะ ขั้นต่ำน่าจะไม่เกิน3วันค่ะ แซ่บจึงมาบอกต่อด้วยค่ะเด้อพี่น้องจ๋า ยังก็แล้วแต่ มื้อนี้แซ่บแห้ง แซ่บคักบ่เน้นผักเอามาโชว์ซื่อๆจ้ะ จ้ะ แล้วค่ะเนาะมื้อนี้แซ่บหลายจ้ะ แซ่บหลายเว้าหลายพร้อม จะได้ก็แล้วแต่มื้อนี้แม่ดวงขอตัวก่อนเด้อค่ะเด้อสิไปเก็บ ข้างหลังนะจ้ะเนาะ <laughs> เก็บข้างหลังมา
ข้างหลังเบิ่งบ่ได้นะ
อ่ะพี่น้องอย่าเว้าหลายนะคะเนาะกับขอสวัสดีค่ะพบพรกันใหม่เด้อค่ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ดวงน้ำเด้อค่ะมื้อนี้กินบ่สุภาพกินบ่ม่ามจังใดก็ขอโทษขออภัยพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
กินอะไร